บรรยากาศนะครับคนมาหาปลานะครับ ก่อนที่จะทำการขุด นะครับ เยอะมากครับเยอะมาก สระนี้นะครับสระนี้ปลาเยอะ นะครับ สระนี้ปลาเยอะมากครับ ฝั่งนู้น นะครับ คาดการณ์ว่า จะมีเครื่องจักร คนมาจะมาทำงานประมาณ10เครื่อง ก็หมายถึงรถแมคโคร10คันนะครับ จากนี้ครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สระไพศาล Channel นะครับ วันนี้ก็มาติดตาม คนมาหาปลา ก่อนที่จะทำการขุด ให้ลึกลงกว่าเดิมนะครับ ขุดให้ลึกลงกว่าเดิม บรรยากาศ คนได้ก็ได้คนไม่ได้ก็ยังว่าเนี่ย เป็นที่ปลา นะครับ ในบ่อนี้น่าจะมีนะครับในบ่อนี้ นะครับ ในบ่อนี้น่าจะมี วันนี้คนมาหาเยอะกว่า เมื่อวาน อ๋อนี่เจ้าถิ่นนี่หว่า พี่เปียก เปียกอยู่ปิงกรูเด้อ อยู่ปิงกรูเด้อ บ่มปิงมาหอบเตี้ยเด้อนะ เจ้าถิ่นวัง มันน้องมือสมัยพอมีไตรด้วย ฮะ มันน้อยชวนมือสมัยเคยมีไตรพายนะมุ้ย โอ้สระสนอกี่มาด่าม่วงสมัยเนาะ จีตู้ด่าสมัยเนาะ มันมือสมัยเคยมีไตรลูดเลยมีนี่มันស្រះនេះ มือตึกវាចេះខាសណាប់ណងនោះ មានតែតងរស់ស្ដីមកឌូតទឹកចេញពីនេះត្រីនៅក្នុងនេះហើយ ច្រើនយ៉ាងណា5ត្រូវតង់កេបគោបតង់ត្រីអីក្នុងនេះមកនេះ យកគ្រឿងស៊ូបស៊ូបទឹកទៅគាត់ចាប់បានឯង นะครับ บรรยากาศคนมาหาปลานะครับ อัปเดต ก็ ครับ อาจจะเป็นภาษาพื้นบ้านเล็กๆน้อยครับ ต้องบอกชาวบ้านให้รู้ว่าตรงนี้ครับ ปลาอยู่ในสระนี้นะครับสระเล็กๆนี่ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีรถแมคโครจะมาลงนะครับพื้นที่ตรงนี้ รถแมคโครประมาณ10 คันได้นะครับ ว่าอย่างนั้น10 คัน ฝั่งโน้นเป็นรถแมคโครของท่านนายกนะครับ ยี่ห้อซันนี่นะครับ กำลังเปิดทางเลาะข้างๆอยู่นะครับตอนนี้ นะครับเลาะข้างๆอยู่ บางคนเขาก็ใส่มองนะครับบางคน เขาก็ได้นะครับ คนได้ก็ได้คนไม่ได้ก็ยังว่าเลยครับ นะครับ เป็นอาชีพการทำมาหากิน นะครับภาพ ตัดมาสดๆนะครับ นี่ก็คือเป็นบริเวณที่จะมีโครงการ ทำ เหมือนที่ห้วยระไซนะครับ จากที่ผมได้สอบถามท่านนายกมงคลบุญประกอบนะครับ นายกตำบลไพศาลนะครับ ว่าตรงนี้จะทำการ เคลียร์พื้นที่ให้โล่งนะครับประมาณนี้ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้นะครับ คาดการณ์ว่า ตรงนี้จะเป็นป่าที่รกทึบมากเลย เป็นพื้นที่ผมอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะมีแต่เป็นป่าเลยครับตรงนี้ นะครับ อะไร นะครับ เมื่อกี้ก็มี FC นะครับ FC มา น่าจะมาขายของนะครับ นี่แมคโครจะมาลงอีกแล้วครับนี่แมคโครครับ นี่ครับ แมคโครก็กำลังเดินทางมาครับนี่ครับ นี่ครับ แมคโครน่าจะเป็น คันที่2นะมั้งเนี่ย ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆครับ นะครับ สุดยอด นะครับ ไม่รู้จะไปลงตรงไหนไม่รู้นี่ นะครับ ไม่รู้ทีมงานจะไปลงตรงไหนไม่รู้ คนละพิกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ได้ยินว่าท่านนายก มีผู้รับเหมาแจ้งมาว่าผู้รับเหมาประมาณ10 คันด้วยกันนะครับ10 คันนี่คือเป็นแมคโครนะครับ แมคโครที่จะมาขุดลอก ชลประทานเวลเวงแห่งนี้นะครับ ครับ บรรยากาศ โดยรอบ โดยรวม นะครับสถานที่ท่องเที่ยว อาจจะเป็นเหมือนห้วยระไซก็ได้นะครับนี่ครับ อาจจะเป็นห้วยระไซก็ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ว่างบลงมาแล้วครับงบ เริ่มทำการลงมาแล้ว สถานที่ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ครับฝากไว้แค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ